สวัสดีค่ะ ชิชายเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาอ่านนิยายเรื่องเปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นสาว แต่งโดยมินิซ่า ตอนนี้ก็ตอนที่2แล้วนะคะ ตอนนี้จะมี NC นิดหน่อย แต่น้องจะขอข้ามไปนะคะ ถ้าใครอยากอ่าน NC ก็กดที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ ค่ะ งั้นก็มาฟังกันเลยนะคะ ตอนที่2 ผู้ชายน่าสมเพช ตั้งแต่เปิดเทอมมา เธอเริ่มรำคาญสาวๆที่เข้ามาหานิดหน่อย เพราะมันแตกต่างจากตอนมัธยมปลายมากนัก ด้วยจำนวนคนที่มากขึ้น คนรายล้อมเพิ่มขึ้น อีกทั้ง เดินไปทางไหนก็ต้องมีคนคอยอ่อยอยู่ตลอด จากในช่วงแรกๆที่ยอมเล่นด้วยก็กลับกลายเป็นเริ่มรำคาญนิดๆไปซะอย่างนั้น ส่วนการอยู่อาศัยก็เดินทางไปกลับระหว่างบ้านกับมหาลัยแทน เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ค่อยได้นอนที่บ้านบ่อยนักหรอก ไปนอนห้องสาวๆเสียมากกว่า ในทุกๆค่ำคืนจะต้องมีเรื่องอย่างว่ามาเกี่ยวข้องเสมอ ส่วนตัวเธอเองก็ส่งพวกสาวๆถึงสวรรค์ ก่อนจะนอนหลับพักผ่อนไปด้วยกัน ถ้าพูดถึงเรื่องนี้แล้ว แรกเริ่มเดิมทีก็ไม่ได้ช่ำชองขนาดนี้หรอก แต่เพราะหญิงสาวรุ่นพี่ที่คุยๆกันในคณะ พาเขาไปร้านเหล้า ดื่มจนเมามายขาดสติ จับเธอกดซะอย่างนั้น ตัวเธอเองก็ปรนเปรอให้หญิงสาวรุ่นพี่ตามคำสั่งทุกอย่าง พลางคิดไปว่ามันก็ไม่ได้แย่ ร่างกายของผู้หญิงนะ ทั้งหอม ทั้งหวาน ทั้งเนียนนุ่ม หน้าอกหน้าใจเต็มไม้เต็มมือ ยามที่มันเด้งดึงตามแรงขยับกาย ยิ่งน่ามองเข้าไปอีก และนั่นเป็นเซ็กครั้งแรกที่ได้สัมผัส ก่อนจะพัฒนามาเรื่อยๆ พร้อมอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอาเข้ามาสร้างอรรถรสในเรื่องอย่างว่า และที่ใช้บ่อยสุดก็คงจะเป็นกางเกงทอม หวังว่าคงไม่ต้องอธิบายนะว่าหน้าตาเป็นยังไง ตัวเธอเองก็ใช่ว่าจะไม่เคย ก็นะ มันก็ต้องมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่พวกสาวๆน่ะ ชอบที่จะนอนอ้าขามากกว่าออกแรงกระแทกนี่ เพราะงั้นสิ่งที่เคยรุกล้ำร่างกายเข้าไปได้ มีแค่นิ้วมือเท่านั้นล่ะ ถามว่าพ่อกับแม่เป็นห่วงไหม ไม่หรอก จะห่วงทำไม ในเมื่อเธอก็มีความสามารถทั้งการต่อสู้ในระยะประชิดและระยะไกล ไม่ใช่อะไร มวยไทยกับยิงปืนไงล่ะ แถมยังไปทำให้สาวที่ไหนท้องไม่ได้ พวกท่านก็เลยไม่ค่อยห่วงสักเท่าไหร่ เพราะมั่นใจว่าเอาตัวรอดได้ดี พี่เพชร ดูเรื่องนี้กันนะคะ หญิงสาวทอมบอยรูปร่างสูงโปร่งหันไปตามเสียงเรียกของหญิงสาว วัยมัธยมปลายข้างกาย มือล้วงกระเป๋าน้อยๆ ก่อนจะพยักหน้ารับอย่างไม่เรื่องมาก แล้วเดินไปซื้อตั๋วและของทานเล่นระหว่างดูหนัง หนังที่หญิงสาวข้างกายเลือกมาเป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชีวิตก็ดูมีความสุขดี จนพบว่าตัวเองนั้นป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย เลยเลือกที่จะทำทุกอย่างที่อยากก่อนตาย จนไปรักกับคนที่เปิดซิงของเธอ เรียกได้ว่าเป็นหนังดังในช่วงนี้เลยก็ได้ เธอพาหญิงสาวตัวเล็กแต่หน้าอกหน้าใจไม่ได้เล็กตามตัว เข้าไปนั่งรอภายในโรงหนัง พอนั่งลงได้สาวเจ้าก็เอาแขนของเธอไปกอดไว้ บดเบียดอกใหญ่ๆ มาถูไถที่แขน ก็ไม่ได้รู้สึกแย่หรอกนะ ออกจะรู้สึกดีด้วยซ้ำไป ก่อนที่หนังจะเริ่มฉายไม่นานก็มีกลุ่มผู้ชายสี่คนเดินมานั่ง ข้างๆฝั่งทางซ้ายมือหันไปมองนิดหน่อย เพราะมีไอ้เจ้าคนหัวสีส้มน้ำตาลที่มันมาทักวันรับน้องเดินมาด้วยกัน เอ๊ะ มันชื่ออะไรวะ ซันใช่ไหมนะ ก่อนจะไล่มองหน้าเพื่อนๆของซันทีละคน มีคนตัวเล็กหน้าตาน่ารักด้วยแฮะ เหมือนผู้หญิงเลย อีกคนก็ดูนิ่งๆ ขรึมๆ เย็นชาเข้าถึงยาก ส่วนอีกคนก็นั่งติดกัน ใบหน้าดูหล่อร้าย แต่ดูดีแฮะ แรงกระตุกที่แขนเรียกให้เก็บคืนสายตา หันไปมองคนที่กำลังคล้องแขน กันอย่างสนใจ มีอะไรครับ พี่เพชร ดูผู้ชายคนนั้นสิ หล่อจังเลย มือขาวนวลเล็กๆ นั้นชี้ไปที่ผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆ ทางซ้ายมือ จนฉันต้องตวัดสายตาหันกลับไปมองอีกครั้ง แล้วก้มมองคนข้างกายในแววตามีความคุกรุ่น อยู่กับพี่ยังมองหาผู้ชายคนอื่นอีกหรือไง เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย เอ่ยปากดุเสียงเข้มจ้องมองด้วยแววตาคาดโทษ แฮ่ๆ แต่พี่เพชรที่หนึ่งในใจหนูนะ สาวเจ้ายิ้มแผลให้อย่างเอาใจ ส่วนเธอเองก็ตวัดสายตาไปมองไอ้หล่อข้างกาย เริ่มจะไม่ชอบขี้หน้ามันตังหงิดตังหงิด ก่อนจะถอน คืนสายตาหันไปมองภาพยนตร์ตรงหน้า และความสนใจจากคนข้างตัว จนเมื่อหนังฉายมาถึงเรท 18+ ก็ได้ยินเสียงพึมพำข้างตัวจนต้องหันไปมอง แต่ละคนเอามือกุมเป้าของตัวเองไว้ขย้ำไปมา น่าขยะแขยง ผุดตัวลุกขึ้นยืนเดินตรงไปเข้าห้องน้ำเหมือนกับผู้ชายหลายๆคน แล้วตรงเข้าห้องน้ำหญิงแทน จัดการล้างมือล้างไม้ให้เรียบร้อยในขณะที่เดินออกมาจากห้องน้ำก็ได้ยินเสียงคำรามต่ำ ของพวกผู้ชายที่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าทำอะไร ก่อนจะเดินผละจากมา กลับไปนั่งที่เดิมก็ยังเห็นคนข้างกายนั่งหายใจหอบแรง เธอหยิบกระเป๋า หยิบเอากระดาษทิชชู่ส่งให้ ให้เธอไปจัดการตัวเอง จนเมื่อเธอเสร็จเรียบร้อยดี จึงกลับมานั่งกอดแขนกันเหมือนเดิม พร้อมๆกับกลุ่มเพื่อนๆของซันที่พากันกลับมานั่งที่ ถึงได้เพิ่งสังเกตว่าผู้ชายหน้าตาแบ๊วๆนั่นไม่ได้ไปด้วย น่ารักดีแฮะ ก่อนที่ภาพตรงหน้าจะถูกบดบังด้วยผู้ชายรูปร่างสูงโปร่งที่ไม่ได้ดูตัวหนาหรืออะไร กลับจะติดผอมแห้งไปสักหน่อย ไอ้หน้าหล่อ เมื่อมีมันมานั่งบังสายตาก็เลยกลับมาสนใจหนังตามเดิม จนเมื่อหนังจบแล้วถึงได้เดินตรงไปที่รถมอเตอร์ไซค์แบล็คเบิร์ดของตัวเอง ให้หญิงสาวซ้อนท้ายก่อนจะค่อยๆออกตัว ชั่วขณะที่ขับรถผ่านเห็นรถสปอร์ตอเวนทาดอร์คันหนึ่งจอดอยู่และมีผู้ชายตัวใหญ่ใบหน้าหล่อเหลาเดินเข้าไปหาเพื่อนแบ๊วๆของไอซัน อ๋อ คงจะเป็นผัว ก่อนจะเลื่อนสายตาไปมองไอ้หน้าหล่อ แค่เห็นสายตาก็รู้แล้ว แห้วแล้วมึงน่ะ คิดในใจก่อนจะขับรถออกไปด้วยความรวดเร็ว จัดการส่งหญิงสาวให้ถึงบ้านก่อนจะขับรถกลับบ้านตัวเองและถึงบ้านราวๆ 4 ทุ่ม เพราะระยะทางค่อนข้างไกล ไหนจะต้องขับไปส่งสาวอีก เดินเข้าบ้านมาทั่วบ้านก็ดับไฟหมดแล้ว จากการขึ้นไปอาบน้ำนอนพักผ่อนเอาแรง วันนี้มีเรียนแค่ช่วงบ่าย จึงใช้ชีวิตเอื่อยๆอยู่บ้านพักใหญ่ ก่อนจะออกเดินทางไปมหาลัย เมื่อก้าวเท้าเข้ามาก็มีสาวๆรายล้อม ส่งเสียงทักทายกันไม่หยุดตลอดทางจนกระทั่งมาถึงห้องเรียน เดินผ่านกลุ่มไอซันไปได้ยินบทสนทนาแค่บางส่วน เออ ก็ไม่ใช่แค่นั้นหรอก พี่เขาบอกว่าจะจีบกูอะ มึงเริ่มชอบพี่เขาเหมือนกัน ว่างั้นเถอะ ไอซันเลิกคิ้วถามคนตัวเล็กๆหน้าตาน่ารักนั่น กูก็ไม่รู้ว่ะ กูยังไม่แน่ใจ แต่กูว่ามึงไม่รอดพี่เขาหรอก อย่างมึงได้กลายเป็นเมียพี่เขาแน่ เชื่อกู กูแม่น เพื่อนหน้าขรึมพูดขึ้นมาก่อนจะเห็นไอ้หน้าหล่อเดินออกจากห้องไปหลังไวๆ เธอไม่สนใจเสียงที่ได้ยินผ่านหูก่อนจะเดินเข้าไปนั่งที่ของตัวเองแล้วก็ล้อมด้วยสาวๆอีกทีอะนะ เวลาผ่านไปหลายวันอยู่ ไอ้หน้าหล่อที่หายไปวันนั้นมันก็ไม่กลับเข้ามาเรียนอีก เธอเองก็แค่มองผ่านๆอย่างรับรู้ และเหมือนพวกเพื่อนๆมันจะเป็นห่วงอยู่มาก แต่เธอน่ะสิ รู้ตั้งแต่วันแรกที่มันหายไปนั่นแหละ มันไม่ได้ไปไหนไกลหรอก ไปกินนอนร้านเหล้าแถวมหาลัยนี่แหละ แต่ก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรที่จะต้องไปบอกพวกเพื่อนๆมันนี่ ได้เพียงรับรู้และอยู่เฉยๆเท่านั้น ส่วนฉันก็แปลกใจนิดหน่อย หลังจากที่มันมาคนเดียวซะหลายวัน แต่วันนี้กลับมีพวกเพื่อนๆตามมานั่งด้วย รวมถึงหนุ่มหน้าแบ๊วคนนั้นด้วย เห็นมันเดินตามๆกันไปในห้องน้ำชายก่อนจะกลับออกมา ก็เจอผัวของไอ้หนุ่มนั่นพอดี ก็ไม่รู้ว่ามันไปพูดอะไรกับเขาอะนะ โดนยำตีนเฉย แม่งน่าสมเพชว่ะ ผู้ชายซะเปล่า หันไปมองหาไอ้ซัน นั่งนัวเนียกับผู้หญิงอีกคนไปแล้ว พอๆกับไอ้หน้านิ่งนั่นแหละ วุ้ย เพื่อนมึงนอนตายคาตีนอยู่นี่ มึงรู้ไหมเนี่ย เฮ้ย มึงไหวไหมวะ ว่าพลางเอาเท้าเขี่ยๆสะกิดมันก็พาร่างช้ำของตัวเองลุกขึ้นยืน งนเงนเล็กน้อยก่อนจะล้มลงอีกครั้ง แม่งมันหนักชิบหาย เอาซะมึนเลยกู กลับไหวปะมึง ให้กูไปส่งมะ มึงเป็นใครวะ ไอ้หน้าหล่อหันมาถามเบาๆ พลางทำหน้าครุ่นคิด ทั้งๆที่แก้มมันช้ำเขียวบวมตุ๋ยไปข้าง หน้ามึงคุ้นๆว่ะ เธอถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะส่ายหน้าไปมา ฉุดให้มันลุกขึ้นด้วยมือข้างเดียว ก่อนจะเอาแขนมาพาดบ่า ขนาดตัวเธอเองสูงแล้วนะ ไอ้หมอนี่สูงกว่าอีก แต่ก็แค่ 2-3 เซนเท่านั้นแหละ ก้าวเท้าเดินมาเรื่อยๆ จนมาถึงแบล็คเบิร์ดของตัวเอง หยิบเสื้อหนังมาสวมใส่ พร้อมกับหมวกกันน็อกแบบเต็มใบมาถือไว้ ส่วนไอ้คนข้างๆ ก็มานั่งพิงรอ ฮัลโหล น้องเชอ พอดีพี่ติดธุระ ขอโทษนะครับ ไว้พี่จะชดใช้ให้นะ รับรองว่าน้องเชอต้องชอบแน่ๆ ครับ แล้วเจอกันนะ คุยเสร็จก็ตัดสาย สวมหมวกก่อนจะขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ตัวเอง พลางพยักหน้าให้ไอ้คนข้างหลังขึ้นซ้อน พร้อมกับยื่นหมวกกันน็อกให้ด้วย มึงชื่ออะไรวะ คำถามถูกเปล่งออกมาจากปากช้ำเลือด เรียกให้สนใจกลับไปมอง ก่อนจะตอบกลับอย่างเฉยชา เพชร เออ กูวุฒินะ กูเพิ่งนึกออก มึงเรียนเซตเดียวกับกูนี่ เออ จะไปได้ยัง หากมันยังชักช้าแบบนี้ จะปล่อยทิ้งไว้นี่ละ หลังจากจบคำเร่ง วุฒิก็ก้าวขาขึ้นซ้อนหลังทันที บอกจุดหมายปลายทางก่อนที่รถจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปช้าๆ และเร็วขึ้นตามลำดับ ยิ่งขับยิ่งมัน ความเร็วจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉับพลันความอบอุ่นที่ได้รับจากด้านหลังทำให้รถถึงกับเป๋ไปทันที ก่อนจะตั้งตรงได้แล้วจอดนิ่งสนิทที่ข้างทาง ทำเฮ่ออะไรของมึง หาญไปตวาดใส่อย่างหงุดหงิดจนไอ้คนซ้อนถึงกับทำหน้างงใส่ ก็ขับบิ๊กไบค์คนซ้อนมันต้องกอดคนขับกันตกไม่ใช่รึไง แถมมึงขับเร็วซะขนาดนี้จะไม่ให้กูกอดได้ยังไง กูก็กลัวตายนะเว้ย แต่กูไม่ให้มึงกอด อะไรของมึงวะ ทำเป็นหวงตัวไปได้ ไอ้วุฒิว่าพลาง ปล่อยมือออกช้าๆ ถ้ามึงไม่อยากเดินกลับบ้านของมึงก็อย่ามากอดกูอีก กูจะขับให้มันช้าลง ว่าพลางชี้หน้ามันอย่างคาดโทษ ก่อนจะเริ่มออกรถอีกครั้งในความเร็วที่ต่ำลง จนกลายเป็นเอื่อยๆไป หงุดหงิดใจนิดหน่อย ถ้าหากมันเป็นสาวน้อยร่างบางนมโต มันจะกอดจะเอานมดันยังไงก็ไม่เคยหงุดหงิดเลยสักครั้ง กลับกันยังชื่นชอบด้วยซ้ำ ใช้ระยะเวลานานพอสมควรก็สามารถพาผู้ชายร่างสูงที่นั่งอยู่ข้างหลังมาส่งถึงที่หมาย หลังจากไล่ไอ้วุฒิลงจากรถได้ก็ขอหมวกกันน็อกคืน ก่อนจะบอกลากันเบาๆ เดี๋ยวดิ เสียงของไอ้วุฒิเรียกให้หันกลับไปมอง อะไร ขอเบอร์มึงหน่อยดิ เดี๋ยวเลี้ยงข้าวตอบแทน ไอ้วุฒิว่าพลางยื่นโทรศัพท์เครื่องหรูมาตรงหน้า เธอมองตานิ่ง ก่อนจะตอบกลับไปโดยไม่ได้รับมาถือไว้แต่อย่างใด ไม่จำเป็น เดี๋ยวดิวะ มันว่าพลางค้นไปทั่วตัวราวกับหาอะไรบางอย่าง แตะไปที่กระเป๋าเสื้อและกางเกงทั้งสองข้างกระเป๋าหลัง ไอ้ เจอละ ไอ้วุฒิว่าพลางหยิบเอาโทรศัพท์ของเธอไปกดเบอร์แทนแล้วโทรเข้าเครื่องตัวเอง ก่อนจะบอกอีกครั้งแล้วยอมเลิกราแต่โดยดี รอรับด้วยล่ะ จะนัดออกมาเลี้ยงข้าว กูไม่ไปกับมึง ไม่ต้องมาตอบแทนกูที่ช่วยเพราะกูสมเพช ว่าพลางสะบัดหน้าหนีก่อนจะขับออกมาด้วยความเร็วทันที แม่งไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลยกู สาวก็อดขย้ำยังต้องมาประสาทเสียอีก ว่าพลางขับรถกลับบ้านของตัวเองจนกลับมาถึงบ้านที่ปิดมืดสนิทเช่นเคย คิดถึงสมัยมัธยมปลายที่ยังเป็นสาวน้อยบอบบาง พ่อแม่คอยเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลา กลับบ้านดึกหรือติดธุระที่ไหน จนกลับช้า เพราะด้วยรูปร่างบอบบางอ่อนหวาน ต่างจากตอนนี้ที่จะกลับบ้านดึกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครยืนรออีกแล้ว เพราะภาพลักษณ์ที่ดูดุดันคมเข้ม แถมยังเป็นทั้งมวยทั้งปืน จนพ่อแม่เลิกห่วงในที่สุด ถ้ากลับบ้านดึกหน่อยก็จะเจอสภาพแบบนี้ บ้านที่ถูกปิดไฟหมดเหลือแค่ไฟหน้าบ้าน และตามบันไดไม่ได้เจอพ่อกับแม่นานเหมือนกันแฮะ ไว้พรุ่งนี้จะอยู่ติดบ้านสักวันก็แล้วกัน ครุ่นคิดพลางเดินขึ้นบันไดตรงเข้าห้องนอนตัวเอง ห้องของเธอก็ห้องธรรมดาทั่วๆไป เป็นเตียงเดี่ยว มีทีวีปลายเตียง พร้อมเครื่องเล่นเกม มีชั้นหนังสือ ซึ่งเป็นพวกการ์ตูน ท้าต่อยมวย ปืนรุ่นต่างๆ ข่าวสารกีฬา รวมถึงอุปกรณ์แต่งรถ ของเล็กๆน่ารักอย่างพวกตุ๊กตาก็มี เพราะแม่ชอบซื้อให้ตอนที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองแบบนี้ แต่มันกลับกระจัดกระจายตามชั้นหนังสือ หลังตู้ ในตู้เสื้อผ้า หรือตรงไหนก็ตามที่พอจะยัดมันได้ มันเลยดูไม่ค่อยเข้ากับหนังสือที่มีแต่แมนๆพวกนั้นเท่าไหร่ เดินออกไปที่ระเบียง ย่อตัวลง นิ้วมือสัมผัสใบเล็กๆของต้นพลูด่าง สีเขียวอ่อนๆสลับเข้มในรูปหัวใจ จนทำให้อดยกยิ้มเบาๆไม่ได้ เหมือนกับถูกเจ้าต้นไม้นี้บอกรักในทุกๆครั้งที่ออกมาดู จะมีไหมนะ วันที่ใครสักคนเอ่ยคำว่ารักกับเธออีกครั้ง พอจะมีไหม จบตอนที่2แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามให้ด้วยนะ